เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Monster Hunter World กันอีกแล้วสำหรับภารกิจในวันนี้ของเรานะครับ เราจะไปที่แมปทะเลทรายกัน เพราะว่าพี่สาวบอกว่าได้มีการพบเจอเจ้าโปเก้โปเก้อยู่ที่นั่น เราก็เลยต้องไปตรวจสอบ แล้วก็ไม่รอช้าไปกันเลย Let's go
久しぶりですね、この感覚。
มันก็เป็นเวลานานแล้วนะที่เราไม่ได้มาที่นี่
のんびり見て回りませんか？
อยากจะเริ่มด้วยการเดินเล่นรอบๆสักหน่อยไหม ฉันคิดว่าระหว่างที่เราอยู่ที่นี่เราอาจจะไปเช็คที่ดูที่บริเวณป่าด้วยก็ดีนะ บริเวณป่าอย่างนั้นเหรอฮะ ได้เลยฮะ แสดงว่าตรงนั้นมันต้องมีประเด็นอะไรแน่ๆ โอเค บริเวณป่าน่าจะเดินมาแถวนี้นะ ถ้าเราไม่ลืมเพราะว่าเราจำได้ว่าเราเจอลาเทียนอยู่แถวๆนี้ไง หรือเปล่า จำได้นะ
あ、
เอ๊ะ
リオレイアの痕跡ですよ。
นี่มันร่องรอยของลาเทียนนี่
あれ？
แต่ว่า
これ本当にリオレイアの痕跡ですかね？
ดูบางอย่างไม่ชอบมาพากลแฮะ ลองให้พี่สาวแต่มันก็เกรดลาเทียนนะใช่ไหมเกรดแบบนี้ต้องเป็นเกรดมังกรดิ
やっぱりプケプケ。
เฮ้ยนั่นมันเจ้าโปเก้โปเก้แต่มันดูแปลกไปนะเกิดอะไรขึ้นกับมันน่ะ
それになんだか様子が変です。相棒、プケプケを狩猟しましょう。
ถามผมแล้วผมจะถามใครล่ะฮะ ถ้าผมตอบได้ผมก็พูดไปแล้ว แต่ว่าเรา ตีก่อนค่อยถามเขาใครเขาคุยกันก่อนฮะโดนปาดแป้เราไปดิ มันต้องโดนปาดแป้แล้วล่ะจังหวะนี้เก็บสเต็กดาบมาปึ๊บเราพร้อมที่จะใช้ เอาไม่นะไปไหนแล้ว โอ้โหบินหนี โอ้ my god ขออนุญาตรูทแป๊บเห็นหางขาดสวยเลยเมื่อกี้เนี่ยเราฟันหางมันขาดด้วย ได้เวลาตามฮะ let's go let's go ไปไหนแล้วล่ะ เห็นมันบินมาทางนี้แหละจากแมป ใส่คอมโบต่อเลย <laughs> เล่นแบบอยู่ข้างใต้ตัวนี่แหละ มันตีไม่โดนไง มันตีไม่โดนเราก็ได้ลำฟรีแบบตึงๆ นี่ แล้วก็ใส่คอมโบดาบโลกแล้วพากับดาบหาพี่โพอีก นี่เรารังแกมอนหรือเปล่าเนี่ย มันสะดุ้งแล้ว เอาเดี๋ยวมันหาย อ๋อ ข้างบน ฮัลโหล ไปไหนอ่ะ ตามแป๊บ ไม่ให้หนีครับ จะไปไหนมาเล่นกันก่อน มาเล่นกันก่อน ชืบ เอา โอเค เดี๋ยวค่อยตามทีหลังแล้วกัน บินไปไหนกันนะ บินไปไหนกันนะฮะ โอเค หนีไปเลย จะได้มีเวลาให้เรารับดาบนะฮะ ฮ่าฮ่า หนีกลับมานี่เองเหรอฮะ ฉัน รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ อ้าว มันเหมือนมันไม่เห็นเราอ่ะหรือเราไม่เข้าตาฮะ แกเมินได้ขนาดนี้เลยเหรอ เมินกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ จะไปไหนเราอยู่ทางนี้ เราอยู่ทางนี้ครับ อย่าเมินกันขนาดนั้นสิ โอ้ย พอบอกไม่เมินก็เอาใหญ่เลยนะเอ้ย รีเฟกวัยรุ่น โดนเคาน์เตอร์และระบำ มันต้องเจอระบำปาดแปดมาแล้วล่ะ โดนระบำปาดแปด เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ ปึ๊บ โอ้ย มันไม่โดน เอาแต่ตาย เมื่อกี้กำลังเคาน์เตอร์แต่มันไม่โดน แต่ก็ตายอยู่ดีอะครับฮ่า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 ไงล่ะ โอเคทีนี้เราก็กลับไปที่แอสซูรากัน ดูว่าเราจะได้อะไรจากการที่เราฆ่ามันไปนะฮะ
一同
ทุกคนมาพร้อมกันแล้วสินะดีงั้นเรามาเข้าเรื่องของเรากัน
揃っている。これより緊急古流調査の一段落もつか
ตั้งแต่ที่เราได้แก้ไขปริศนารอบๆตัวเจ้าโซราแมนลอส
調査班より気になる報告があった。
เราก็ได้รับข่าวที่น่าตกใจ
このところハンターたちから
ทีมภาคสนามรายงานว่าพวกเขาสังเกตเห็นพฤติกรรมที่แปลกไปของมอนซึ่งมันก็คือการบุกรุกพื้นที่ดินแดนอื่น
見慣れたモンスターが思いがけない場所にいるという報告が多数上がってきているんだ。
นอกเหนือจากนั้นแล้วเราก็ยังมีการปรากฏตัวของมอนที่เก่ากว่าและเก่งกว่าขึ้นอย่างกระทันหัน
それだけじゃない。
ซึ่งมันแข็งแกร่งกว่ามอนทุกประเทศที่เราเคยเจอมา
調査中に大怪我を負って帰還する例も増えている。彼らによると、退治したモンスターは
นักล่าของเราจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
従来のものをはるかに上回る強さだったらしい。
ซึ่งบางรายได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก
それともう一つ、
และฉันเชื่อว่ากองเรือที่ 5จะมีข้อมูลที่จะมาเพิ่มเติมในส่วนนี้
これは五騎団から報告してもらおう。
先日、大アリ塚の荒れ地で不思議な痕跡を見つけました。
ค่ะท่าน เมื่อวันก่อน เราได้พบ ร่องรอยแปลกๆที่ White Spy West
リオレイアのものと思われるのですが、
ในความคิดของฉัน ฉันคิดว่ามันเป็นของลาเทียนแต่ฉันก็ไม่ได้แน่ใจ
そうとも言い切れず。
100%
大きさ、
ทั้งขนาดและลักษณะเฉพาะของมันอยู่ที่นั่น
特徴、いずれを照らし合わせても
แต่ว่ามันมีอะไรที่แปลกไป
リオレイアと微妙に符合しないんです。
強靭なモンスターの出現といい、
มอนสเตอร์มีการพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น
不思議な痕跡の存在といい、
และตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะมีสายพันธุ์ใหม่อยู่ในมือของเราแล้ว
どうも偶然の出来事ではなさそうだ。
ฉันสงสัยอย่างยิ่งว่ามันคงจะเป็นเรื่องบังเอิญ
総司令、どうします？
แล้วเราควรยังไงทำยังไงล่ะครับท่าน
取り急ぎ
ก็งานของเราไง
この現象の調査を行うぞ。
เราเป็นกลุ่มวิจัยก็ต้องทำวิจัยสิ
我々が行うべきことは
และระหว่างที่เราดำเนินการ เรามี2อย่างที่ต้องทำ
一つは
อย่างแรกมอนอันตรายพวกนั้นต้องได้รับการจัดการ
各地に赴き強靭なモンスターを調査する。
ฉันจะส่งทีมที่ดีที่สุดออกไปแต่ละพื้นที่
今一つは五騎団が見たという痕跡を集めることだ。
2. เราต้องออกค้นหาต่อจากจุดล่าสุดของกองเรือที่ 5 เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานให้มากขึ้น
強靭なモンスターを調査しながら
ระหว่างที่อยู่ข้างนอกนั่น
この痕跡の有無に
คอยจับตาดูเบาะแสต่างๆไว้ให้ดี
目を光らせて。
わかりました。
เข้าใจแล้วค่ะท่านจะไม่ทำให้ผิดหวัง
探して集めます。
いいな。勝手の違いを侮るな。
ดีแต่ว่าระวังไว้ให้มากด้วย มอนสเตอร์พวกนี้
見慣れた相手でも
มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมาก่อน
油断は禁物だ。以上、
แยกย้ายได้
解散。
โอเค รับ quest High Rank หรือว่า quest เสริม เพื่อตามหาร่องรอยของราเทียน เมื่อเก็บร่องรอยได้เพียงพอแล้ว ให้กลับมารายงานกับกลุ่มวิจัยเชิงนิเวศเพื่อเลือก quest พิเศษ มีการพบเห็นมอนที่แข็งแกร่งขึ้นมากมายทั่ว New World รับ quest High Rank และออกสำรวจเพื่อตรวจสอบ quest High Rank จะเป็น quest 6 ดาวหรือสูงกว่า จะเป็นดาวสีแดงซึ่งมีมอนที่แข็งแกร่งกว่ามาก วัสดุที่ดีกว่าสามารถ drop ได้แล้วจาก High Rank เมื่อได้รับชิ้นส่วนมาสามารถไปใช้มันได้ที่โรงตีเหล็ก โอเคเดินทางตามหาร่องรอยของราเทียนต่อสินะ อยู่ไหนกันนะ
ありました。
โอเค นี่หรือเปล่า
例の不思議な痕跡です。
นี่เหมือนว่าจะเป็นร่องรอยลึกลับอีกแล้วนะ โอเค เราคิดว่าอันนี้แหละ แสดงว่าเราต้องค้นหาต่อสินะ น่าจะต้องใช้เวลาสักพัก ขออนุญาต โอเค ตรงนี้อีกรอย ตรงนี้อีกหนึ่ง ไอตัวข้างหน้านั้นมันตัวอะไรกันนั่นน่ะ What the heck
相棒、手強そうな飛竜です。
บาเซลกีหรอ
あの大物の鱗はあまりにも危険ですよ。
มันตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ยุ่งแล้วกันนะ เอาไว้ที่หลังนะเพื่อน ไปละ บุยบุยบ๊ายบาย เจอกัน ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู ชิว เรามาตามหาร่องรอยของลาเซียนฮะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอเค รอดตัวไป โอ้ยโย ตรงนี้มันเป็นรอยใหญ่เลยฮะ
例の痕跡もだいぶ集まったので、
โอ้ เหมือนว่า
一度生態研究所に報告しませんか？
น่าจะเพียงพอแล้วนะ พี่สาวบอกให้กลับแล้วอ่ะ โอเคฮะ งั้นเรากลับกันเลย ชึบ โอเคฮะไหนพี่สาวมีข่าวดีอะไรฮะเราเก็บเสร็จแล้ว
不思議な痕跡、だいぶ調査できましたね。生態研究所に報告しませんか？
ทีนี้ให้เราไปคุยกับ หน่วยวิจัยเชิงนิเวศ โอเค ซึ่งเขาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ สวัสดีฮะ
どうや。
เธออยู่นี่เอง ฉันกำลังรออยู่พอดีเลย เหมือนว่าเธอจะทำงานได้ดีมากเลยนะเกี่ยวกับงานศึกษาภาคสนามน่ะ เราเข้าใกล้ขึ้นกับการศึกษาว่ามอนตัวนี้มันคืออะไร แต่ว่ายังไงก็ตาม ฉันหวังว่าจะได้ความช่วยเหลือจากเธอนะ เมื่อไม่นานมานี้ เจ้าอาจารย์ได้ถูกพบเห็นในที่ไวสปายเวนอ่ะ อีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมมันต้องเป็นที่นั่นนะฮะ ฉันอยากจะส่งทีมภาคสนามออกไปตรวจสอบเจ้าอาจนะตัวนี้ดู เพราะว่าอาจนะนั้นมันเป็นพื้นฐานในการวิจัยทั้งหมดของเรา ถ้าขาดมันไปคงจะไม่สำเร็จแน่ๆเลย ฉันบอกกับเชฟว่าฉันมีแผนที่จะถามเธอ แล้วเขาก็เกิดไอเดียขึ้นมาทันที เขาบอกว่าเขาจะปรับปรุงโรงอาหารสักหน่อย อย่างน้อยจนกว่างานวิจัยของเจ้าอาจนะของเราจะเสร็จสมบูรณ์นะ เชฟกับฉันมีความเชื่อเดียวกันว่า เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายแล้ว เธอต้องทำให้มันดีอย่างนี้ต่อไปนะ
頼むで。
แม้ว่าฉันจะเชื่อว่าเชฟที่ดีควรพูดให้มีสีสันกว่านี้สักหน่อย แต่ไงก็ตามเราหวังพึ่งเธออยู่นะ โอเคฮะ
あの暴れん坊がさらなる暴れん坊に。
เจ้าตัวปัญหานี่มันจะสร้างปัญหามากขึ้น
早く調査に行きましょう。
ถ้าเราไม่ออกไปตรวจสอบดู เจ้าอัญจานะสินะ โอเคมี quest ใหม่เข้ามาฮะ เหมือนว่าเราต้องจัดการเจ้าอาจนะที่ถูกพบเห็นในวายสปายเวสแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่เราทำไหมทำฮะ เพราะอะไรอะไรก็เป็นหน้าที่ของเรานี่แหละ พร้อมใส่ทุกอย่างใส่ให้สุด มาเลย ทำอะไรนะฮะเจ้าทีเร็กเอ๋ยเปิดก่อนได้เปรียบรู้จักเปล่าเอาไม่คำรามแล้วหรอปกติเจอมอนทีไรมันต้องคำรามไม่ใช่อ๋อ นี่ แย่ละ <laughs> แช่บ่อพิษนานติดพิษเลยโอ้ไม่นะไอเราก็อยากทำ combo มากไง มานี่เลยฮะออกมานี่มาเล่นตรงนี้ฮะตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่เราควรเล่นสักเท่าไหร่ ขออนุญาตทำ combo ปาดโดนปากไปสะดุ้งเลยดิสะดุ้งโหยงเป็นไงล่ะโคตร shot feel โดนเราอ้าว พูดมามันก็เอาเลยไงในการที่จะต้อง คำรามมาขัด combo เราแต่เราไม่โดนขัด combo หรอกนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย เย้ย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 มันโกรธมันโกรธมันโกรธ พูดแค่นี้พูดแค่นี้โกรธแล้วเหรอฮะเราไม่เป็นคนไม่มีความอดทนเลยนะ ไม่มีความอดทนเลยนะโดนเราปาดแป๊ดไปดิ ต้องโดนดาบผายพิภพแล้วล่ะเย้ยมันฟันไม่โดนเอาใหม่ขออีกรอบนะฮะแล้วมันก็เบ้าสองรอบไง อุ้ยขออนุญาตตั้งหลักครับขออนุญาตตั้งหลัก มัน เริ่มจะแพนิคไปหมดแล้วอย่านะโอ้ย ว่าแล้วไงเราอย่าจดจ่อเอาอะไรเดิมๆเราต้อง เรียนรู้รูปแบบใหม่ๆทำรูปแบบใหม่ๆ นี่ขอปาดแป้ดอีกรอบแล้วกันเอาดาบล่องนภาไปก่อนไป ดาบผายพบก็ตามมาทีหลังนี่คราวนี้มันโดนไงแต่เราฟันไม่โดนอ่ะ นี่ แกจะอะไรกับเรานักหนาฮะเดี๋ยวติดไฟติดไฟติดไฟขอแก้ก่อนขอแก้ก่อนขอแก้ก่อนวู้ กินอะไรเหรอฮะกินส้มตำไม่แบ่งหรอทำไมมันไฟออกปากลุกออกปากขนาดนั้นเล่าแต่ล้มไปคนล้มทำไงฮะคนล้มต้องซ้ำคนล้มต้องซ้ำคติประจำใจคนล้มมันต้องซ้ำฮะนี่เราต้องช่วยเหลือซ้ำเติมไม่ใช่ไปขัดขวาง เฮ้ยทำไมมันหลับอย่าบอกนะว่าไอตัวนั้นยิงช่วยเราแต่เรามันปาดไม่โดนไงมันจะหลับขนาดไหนเราก็ปาดไม่โดนเลยเหรอฮะ อะไรมันจะน่าอายได้ขนาดนี้ขอโทษเลยละกันนะขออีกรอบได้เปล่ามันต้องโดนนะนี่ซับ มันต้องอย่างนี้สิที่เราคอมโบที่ในฝันที่เรารอคอยมานาน โอ้ยมันคำรามมันคำราม คำรามหรอคำรามหรอคำรามอะไรนักหนาฮะแต่เราทำคอมโบแบบฟรีๆไงปาดแป้นไม่โดน แกสะดุ้งโหยงอ่ะมันการสะดุ้งของแกมันทำให้ position มันเปลี่ยนไป เฮ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้ จังหวะนี้แหละมันโดนหางไง จังหวะนี้แหละอะไรกันนักกันหนาล่ะขอปั๊มยามาก่อนนะฮะขออนุญาตรีเลยอย่าพึ่งนะรู้อยู่ว่าโกรธแต่อย่าพึ่งได้เปล่าเรามีที่เล่นอยู่ตรงนี้ไง เอาโดดไปไหนเอาโดดไปไหนอ๋อชิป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 
スタミナを使い切ると隙ができます。
stamina หมด stamina หมด
常にゲージを意識するのが狩りの基本ですよ。
stamina หมด เออเย้ย โอ้ โอ้ แต่มันไม่โดนเราไง เออดาบล่องนภาดาบล่องนภาไปมา อุ้ยเมื่อกี้นี้ทำเรา panic มากๆ panic มากๆเพราะ stamina เรามันหมดไอเราก็วิ่งวิ่งไม่ดูตัวเองเลยคิดจะทำ combo มากๆไง ไม่ดูอะไรเลยนี่เจอดาบล่องนภามาอีกครั้งมาเฮ้ยหลับรอบสองขอครั้งนี้ขอโดนฮะจะไม่น่าอายเหมือนเดิมแล้ว <laughs> ไม่น่าอายเหมือนเดิมแล้วมันน่าอายเหลือเกินไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว อุ้ยมันคำรามแต่ไม่เป็นไรเราปาดแป๊ดเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะโอ้ยหนี โอเคโอเคไม่เป็นไรพักยกขอให้รับดาบบ้างดาบเราจะบินแล้ว
睡魔に襲われているようです。
โอ้ย
気をしっかり持って。
ไม่ พูดแล้วโดนตัวเองเลยไงจะหลับแน่ๆได้โปรดได้โปรดขอร้องขอร้องอย่าพึ่งตอนนี้ขอร้องอย่าพึ่งตอนนี้เรามีงานต้องทำ ขอบใจมากเลยน้อง ไปแล้วไม่เล่นกับไอ้พวกนั้นแล้ว มันยิงหลับมันยิงหลับไม่เอา โอ้โห คนกำลังมาโชว์แบบเทพๆมาเหนือ มา shot feel ขัดเราได้ยังไงกัน <laughs> โอเคตามต่อไปกันเลย ดูเหมือนว่าจะอยู่ใกล้ๆเองไปไหนฮะไปไหนฮะไปไหนฮะ เรามาแล้ว มาแล้วเจอหน้าเราก็สับไปก่อนเลยไง สับเจอไปก่อนเลยไงเอ้ยมีชิ้นส่วนหล่นโอ้ยแต่โดนมันสะบัดหางไงสะบัดบ๊อบสะบัดแปรด มาขออนุญาตเก็บชิ้นส่วนแล้วยิงไปเอาคืนไปของใครไม่ใช่ของเรางั้นก็รับไปซะรับไปซะแล้วปาดแปรดดาบล่องนภาสู้ ดาบหอยพบอ้าวไม่โดนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขออนุญาตทำคอมโบและเก็บเกรดเพื่อจะได้ใช้ในครั้งต่อไปโอ้ย เย้ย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 มันไถดินมันงำดินมันงับดิน หิวขนาดนั้นจนกินดินเลยเหรอฮะเอานี่ไป แล้วเก็บมาใหม่อีกรอบเรามีให้อีกเยอะไม่มีให้อีกเยอะไม่ต้องกลัวเกาะหน้าขึ้นไปเลยแล้วกันไป และยิงใส่เอ้าไม่นะ ไอเราก็ อยากเล่นมากเกินไปอยากเล่นมากเกินไปก็โดนแบบนี้สิขออนุญาตนะฮะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลย พ่นไฟไปไหนพ่นไฟไปไหนพ่นไฟไปไหนมันไม่โดนเรา เราอยู่ตรงนี้ฮะนี่ น้ำลายลายใหญ่ร้อยแล้วไงน้ำลายมันไหลแล้วโดนดาบล่องนภาและดาบผาพิภพต่อเลยแต่ดาบผาพิภพเราไม่ค่อยโดนเลยนะ มันอะไรกันครับเนี่ยสองท่านี้ควรใช้แยกกันหรือเปล่า เอาใหม่แล้วกันเอาใหม่แล้วกันเอาใหม่แล้วกันนี่หางขาดสวยๆเป็นไงล่ะโดนตัดกำลังโดนตัดกำลังด้วยการหางขาดอุ้ยมันจะตายแล้วไม่ให้ไปฮะไม่ให้ไปมาอยู่กับเราก่อนความสนุกยังไม่จบอย่าเพิ่งลุกไปไหน มาดิฮะ ไปปาดแปรดไปต้องขอปาดแปรดไปก่อนดาบล่องนภามาเจอเลย หลบมาได้ดาบไผ่เพราะมันต้องโดนแล้วล่ะขอตาย นี่ไงมันช็อต feel แบบตึงๆโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ไม่นะมันน้ำลายลายไหลร้อยอีกแล้ว มาเจอเราต้องปาดแปดไม่มันสะบัดหางปาดแปดก่อนเราได้ไงกันแกจะทำแบบนี้ไม่ได้กับเรา มีแค่เราเท่านั้นที่ทำได้ เราไม่ให้ใครมาเหนือกว่าเราแน่ๆขออนุญาตปาดแป้นและดาบล่องนภามาเลยดาบผ่าพิภพต่อครับมาล้มแบบนี้ก็สับไปเลยสินี่จบแบบสวยๆ คอมโบมันตึงเกินคอมโบมันตึงเกินขออนุญาตย่อใส่หน้า โคตรสนุกเลยฮะจังหวะนี้ ฮ่า เป็นไงล่ะฮะน้ำลายลายหลายร้อยไปเลยดิ <laughs> แล้วเราก็พูดอะไรวะเนี่ยลิ้นพันไปหมดเลย ฮ่า แต่ก็เป็นอะไรที่สนุกมากเลยฮะ จำได้ว่ามันหางขาดนี่ หางขาดอยู่ไหนนะหางขาดอยู่ตรงนั้น ได้ไอเทมฟรีขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่ง ขอบคุณฮะ หลับให้สบายนะเพื่อน แล้วฉันจะคิดถึงนายมองอะไรอ่ะอย่านะ เราเอ้ย cutscene ช่วยไว้ทันเอาดี
怪我はないんか。
เธอกลับมาแล้วฉันดีใจที่เห็นเธอปลอดภัยนะ ฉันแค่อยากจะบอกว่าเธอทำได้เยี่ยมมากสำหรับการจัดการเจ้าอาจารย์น่ะทุกคนที่นี่ตื่นเต้นมากขอบคุณ ทีนี้เราแค่ต้องถอดรหัสข้อมูลใหม่ที่เธอเพิ่งได้มาแต่ไม่ต้องห่วงเราจะจัดการให้ เธอจะเป็นคนแรกที่รู้ผลลัพธ์นั้น
頼むで。
ในระหว่างนี้คอยพยายามเก็บหลักฐานให้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้การวิจัยของเราขึ้นอยู่กับมัน โอเคฮะในระหว่างนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะต้องตามหาร่องรอยของนาเทียนต่อไปเพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วข้อมูลที่เราจะได้มันคืออะไรกันแน่แล้วเมื่อหาร่องรอยครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็นคลิปต่อไปในทีหลังนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังมาหวังว่าจะชอบกันนะครับบุยบุยบ๊ายบายแล้วเจอกัน